Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNGYUT Channel นะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งซึ่งมีชื่อว่าเจ้าตัวชินโนสุเกะนะครับผมหรือผมจะชอบเรียกเจ้าตัวนี้ว่าชินจังนะครับผมก็ชินโนสุเกะนะครับผมก็ ชื่อเต็มๆนะครับผมชายบ้านโนฮาร่า ชินโนสุเกะนะครับผมก็เป็น ตัวละครที่ collabo เข้ามาที่ทาง เพจทางการเขาบอกว่าเป็นแนวที่แปลกแหวกแนวนะครับผมเออมันก็แหวกแนวจริงๆนะตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำตัวเจ้าชินจังเนี่ยเป็น Ranger แบบไหนสไตล์ไหนสุดท้ายก็เอาแบบตัวการ์ตูนเลยนะครับผมมายัดเข้าไปในตัวเกมนะครับผมอ่ะขอรีวิวกันเลยก็แล้วกันนะครับผมก็เจ้าชินโนสุเกะเนี่ยเป็น Ranger สายว่องไวนะครับผมแล้วก็ มีพลังโจมตีมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าชินโนสุเกะนะมีพลังโจมตีมาที่นะครับผม หนึ่งล้านสี่กันเลยทีเดียวนะครับผมพลังชีวิตห้าล้านหกนะครับผมเป็น Ranger ที่มีความเร็วในการโจมตีนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยแต่ก็ประมาณหนึ่งนะความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะก็ค่อนข้าง เร็วนะครับผมแต่ไม่ ไม่ถือว่าเร็วปรี๊ดปาร์ตนะครับผมอ่าก็มีจุดยืนอยู่ที่จุดยืนสามร้อยหกสิบก็ค่อนข้างไกลนิดนึงนะมีอัตรา critical มีแรงโจมตี critical นะครับผมแล้วก็มีอัตราการหลบหลีกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้มาแบบเดิมๆเลยนะเดิมๆเลยนะฮะ original เลยนะครับผมแล้วก็มีหลบมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ LUNGYUT ใส่เกียร์เพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เนื่องจากเป็น Ranger สายว่องไวนะ LUNGYUT ก็เลยไม่เน้นเกียร์ที่แบบ หลบเต็มร้อยนะครับผมเออก็ใส่เกียร์ที่มันมีค่าหลบมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็บวกไปแล้วก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ทำก็มันเป็น Ranger ก็ยืนไกลนิดนึงนะก็โอเคได้อยู่นะครับผมใส่เอ่อเกียร์แบบนี้นะครับผมก็ cooldown Ranger ก็ หกจุดห้า นะครับผม hyper max นะครับผมอ่าค่าแร่ธาตุ hyper อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับผมอ่า ผมก็ค่อนข้างว่ามันดีนะเพราะว่ามันยืน สามร้อยหกสิบ นะก็ค่อนข้างได้อยู่ นะครับสำหรับเจ้าชินโนสุเกะนะฮะเดี๋ยวเราไปดู skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งใช้ก้นเต้นระบำเชียร์พรรคพวกนะสร้างผลลัพธ์ ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับผมก็เป็นอ่า buff critical นะครับผมเพิ่มความเสียหาย critical นะฮะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีสองร้อย สองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือยี่สิบเท่านะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มอัตรา critical สามสิบเพิ่มอัตรา cri สามสิบแล้วก็เพิ่ม เพิ่มความแรงของ critical เนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทั้งสองอันเนี้ยสิบวินาทีนะครับผม ก็ cooldown ก็สิบวินาทีด้วยนะสำหรับ skill หนึ่งนะครับผมอ่าที่น่าสนใจอยู่ที่ skill สองนะสำหรับเจ้าชิโนสุเกะนะครับผมก็ skill สองรำแสง action ก็จะมีเจ้าตัวหน้ากาก action ออกมาแล้วปล่อย skill นะครับผมมี skill ยกเลิกอมตะนะครับผมแล้วก็มี skill ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูด้วยนะฮะยกเลิก buff สามวินะแล้วก็สร้างความเสียหายสามสิบห้าเท่านะฮะก็ damage อยู่ที่ skill สองนะ cooldown ห้าวิครับผมโอ้พระเจ้า cooldown ห้าวินะแล้วก็ skill หนึ่ง critical เพิ่มตีนะครับผมเพิ่มตีแรง critical บวกแรง critical โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับผมแถม skill สองอ่ะ cooldown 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 ห้าวินาทีโอ้โหแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออก skill นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออก skill ครับโอ้ my god นะครับผมบ้านอ่าชายบ้านโนฮาร่าชิโนสุเกะนะครับผมก็ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นร่าง hyper นะมีกบก็ยัดไปเลย max ได้เลยค่อนข้างเก่งทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะครับผม Ranger สายว่องไวที่ cooldown น้อยมากๆเลยนะสำหรับ skill สองของมันนะครับผมอ่ะทีนี้เราไปที่ พี วี พี กันเลยนะฮะ ไปที่ พี วี พี กันนะฮะเรามาดูกันว่าใน พี วี พี เนี่ย นี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ จบที่ระดับสิบสามนะตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าไปดูที่ พี วี พี กันก่อนว่าโอ้โหดูครับเขาเอาชิโนสุเกะลงกันเต็มเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาชิโนสุเกะไปตีกันดูก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมได้เอาตัวการบินมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะ ของเขาไม่มีตัวบินนะก็เหมาะเจาะพอเจาะพอควรแล้วนะฮะไปฮะเดี๋ยวเราเอาชิโนสุเกะไปดูนะอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ก็ดูโดยภาพรวมก็แล้วกันเนี่ยฮะก็มาครับที่ออก skill มาแล้วฮะออก skill มาแล้วครับผม buff ให้เพื่อนเป็นฝูงเป็นกลุ่มแล้วก็ฉีดเลยฮะโอ้ฉีดเลยครับผมอือยังไงครับเนี่ยยังไงครับขอฟาร์มที่หน้าป้อมตัวเองก่อนนี่เนี่ยมาครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้โอเคครับผมมาชิโนสุเกะยังยืนเต้นสายตูดอยู่ที่หน้าบ้านนะออกปล่อยออกมาสามตัวนะตอนนี้ตายไปหนึ่งเหลืออยู่สองตัวนะฮะโอเคไปครับผมปล่อยมาอีกหนึ่งตัวครับตัวที่สามนะออกมาตายไปแล้วครับผมหนึ่งตัวออกมาปุ๊บโดน skill ปั๊บตายทันทีเลยนะครับผม ค่อนข้างแรงนะของฝั่งตรงข้ามของโคตรดีเลยครับผมฝั่งตรงข้ามตอนนี้ชิโนสุเกะครับผมฉีดฉีดฉีด action หน้ากากฉีดฉีดฉีดโอเค LUNGYUT เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า LUNGYUT จะต้านไหวไหมเล่นแบบสไตล์ฟาร์มหน้าป้อมตัวเองนะฟาร์ม skill นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ฮะดูหน้ากาก action ครับผมจังหวะนี้โอ้โหแรงจัดๆเลยนะครับผมชิโนสุเกะเอ่อปล่อย skill สองนี่ค่อนข้างถี่เลยทีเดียวดูฮะดูครับผมจังหวะนี้ค่อนข้างเจ๋งค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะฮะดูครับ โอ้โหทั้งไทกะทั้งชิโนสุเกะครับฉีดกระจุยกระจายออกมาเป็นฝูงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับผม ก็ชนะไปนะ โอเคไปต่อไปต่อลองไปดูชิโนสุเกะกันต่อนะครับผมอันนี้ก็แบบตึงและตึงและจังหวะนี้มีตึงแล้วนะครับผมก็เขาไม่มีตัวบินนะไม่มีตัวบินเราก็ใส่เลยครับผมใส่เลยเราไม่ได้เอาตัวกันบินมานะครับผมไป ชิโนสุเกะครับผมออกมาใส่ตูดเลยออกมาใส่ตูดเลยมาใส่ตูดหนึ่งนับหนึ่งถึงสองแล้วปล่อย skill นะฮะมาครับผม ปล่อยออกมาตัวที่สองโอ้โหผมปล่อยออกไปสองตัวตายไปหนึ่งตัวนะ ตายไปแล้วสองตัวค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับชิโนสุเกะนะต้องพยายามให้ให้เขายืนให้ได้นะต้องพยายามให้เขายืนให้ได้นะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะตายอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมเพราะว่ามันแพ้ทางธาตุน้ำนะครับผมตอนนี้คือแบบ โอ้โหครับมาครับผมก็ค่อนข้างมีข้อเสียอยู่นะสำหรับชิโนสุเกะนะหาตัว buff skill เยอะๆนะครับผมแล้วก็พยายามปล่อยตัวออกมาเยอะครับผมตอนนี้เริ่มก่อตัวได้แล้วนะครับผมสำหรับชิโนสุเกะนะดูนะชิโนสุเกะนะสายตูดปล่อยหน้ากาก action ออกมาออก skill สองอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะโอ้โหครับสุดๆครับบอกได้เลยว่าสุดๆครับ ชิโนสุเกะน่ะเหรอไม่ใช่ครับไทกะ <laughs> โอเคครับผมเขาพัดมาแล้วก็พัดมาแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ยังไม่เปลี่ยนทีมใดๆทั้งสิ้นนะอ่ะสลับมาทีมที่สองนะโอเคครับผมเป็นชิโนสุเกะชิโนสุเกะโอเคปล่อยออกมาเยอะๆแบบนี้ก็เรียบร้อยแน่ๆเลยนะครับผมดูฮะจังหวะนี้จังหวะนี้โดนแช่ครับโดนแช่ยังไงฮะโดนแช่แล้วยังไงครับก็เฉยๆนะก็เฉยๆนะแค่สะกิดสะกิดนะครับผมมาโอเคครับผมชิโนสุเกะชิโนสุเกะยังไงชิโนสุเกะยังไงโอ้โหออกมาอย่างเยอะก็โกงไปอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับผมก็ชนะไปอีกเกมที่สองนะฮะไปฮะ มาดูชิโนสุเกะกันต่อนะครับผมเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้มีตัวบินด้วยนะฮะโอเค เมื่อเขามีตัวบินเราก็ต้องปรับตัวกันบินมานะครับผมอืมอะไรกันครับเนี่ย ตัวกันบิน ตัวกันบินอย่างนั้นน่ะเหรอผมจะขอถอดเอ่อ ผมจะขอถอดเอ่อไทกะออกไปเลยดีกว่า แล้วผมจะใส่ตัวกันบินมานะคือมาปรับที่หน้างานเลยนะครับผม ปรับที่หน้างานเลยโอเคผมขอเอาเป็น ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมตัวการบินของผมนะฮะ ขอยัดเป็นเจ้าตัว นี่ครับผมเป็นตัวบอสผู้ใช้วิชาองค์เมียวนะผมเลือกที่จะไม่ใช้ตัวของเอ่อ ซารีหิมะนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกันบินได้แล้วก็ชิโนสุเกะเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับการเอา skill นะครับผมปล่อยออกมาหนึ่งตัวครับปล่อยออกมาหนึ่งตัวครับปล่อยออกมาหนึ่งตัวยังตายหรือเปล่าไม่ตายนะสองตัวยังอยู่นะโอเคมาดูกันว่าสองตัวนี้โอ้โหโดนแช่ฮะโดนแช่โดนแช่ครับผมจังหวะนี้มาครับผมไปชิโนสุเกะยังอยู่สามตัวนะสามตัวครบถ้วนกระบวนความนะแต่ตอนนี้ตัวตัวบินของเขามาแล้วฮะตัวบินมาแล้วครับผมจังหวะนี้จะกันอยู่ไหมสำหรับบอสผู้ใช้วิชาองค์เมียวจะกันอยู่ไหมฮะแต่ก็น่าจะอยู่นะครับผมเพราะว่าเจ้าชิโนสุเกะนะครับผมมีเพิ่มเพิ่มตีแรงนะมีเพิ่มตีแรงแล้วมัน buff ถึงกันด้วยนะครับผมกับบอสพิชัยอิชาทุยๆบอสผู้ใช้วิชาองค์เมียวนะฮะโอเคครับผมไปครับผมจังหวะนี้ buff คู่ buff บันเทิงเลยครับผมบอสวิชาองค์เมียวกับอ่าอ่าเดี๋ยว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 จะตีโอเคแตกครับผมแตกแตกกลางอากาศเลยครับผมจังหวะนี้โอเคมาฮะ มา คือตอนนี้คือแบบมันเป็น มันเป็นตัวที่ใช้ควบคู่กันได้เยอะเลยนะครับผมสำหรับเจ้าชิโนสุเกะคือมันเพิ่มตีแรงเพิ่มอัตราครินะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาเล่นคู่กับตัวการบินนะค่อนข้างจะเจ๋งค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเรียบร้อยไปนะฮะ ก็มันใช้ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าชิโนสุเกะหนึ่งมันเป็น Ranger สายว่องไวนะฮะแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมแล้วก็มันในตัวมันเองเนี่ยสามารถเพิ่มตีแรงได้ให้กับเพื่อนด้วยนะฮะก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีมทีมนี้กันบ้างนะครับผมจะไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเราต้องมาลองดูในเกมเลยนะครับผมมาครับผมชิโนสุเกะนะ คือเกมนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้เอ่อไทกะเลยถ้ามีตัวบินเราจะไม่ใช้ไทกะเลยนะครับผมเพราะว่าต้องหลีกทางให้ตัวการบินนี่ครับผมมาครับผมจังหวะนี้ครับผมออกมาชิโนสุเกะยังไม่ตายนะชิโนสุเกะยังไม่ตายนะครับผมสามตัวนะออกมาสามตัวยังอยู่ครบทั้งสามตัวเลยนะฮะโอเคครับผมทีนี้ก็เป็นอาการ buff นะฮะอาการ buff ให้กับบอสผู้ใช้วิชาองค์เมียวนะเห็นไหมครับมัน buff ให้กันอย่างแบบ คู่หูคู่จิ้นกันเลยทีเดียวนะครับผม combo คู่ในการปราบตัวบินนะครับผมบินมาก็ถึงกับร่วงอะครับคือแบบ skill หนึ่งมันเนี่ย buff buff อะไรนะ buff cri นะฮะ buff cri นะฮะแล้วก็ buff อันนี้ด้วยนะครับผมอืดีมากๆ buff ตีแรงนะครับผมเออนี่ไงมาแตกครับผมมาถึงแตกครับผมแตกกลางอากาศเลยนะครับผมโอเคครับผมดูฮะดูครับแรงจัดๆดูฉีดครับดูดูฉีดครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยดูฉีดครับจากโอ้โหดูดูดูฉีดลึกฉีดลึกฉีดลึกมากๆเลยนะครับผม สายฟ้าของหน้ากากแอคชั่นเนี่ยฉีดลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยดูครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับผม เดี๋ยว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 โอเคตายแล้วนะครับผมตัวบินตายมาไม่มาไม่ผ่านนะฮะไม่ผ่านกลาง map แน่นอนนะครับผมถ้าแบบนี้นะครับผมโอเคโอเค แตกกลางอากาศเรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับผม เดือดจัดๆเลยนะครับผมโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไม่รู้มันจะโกงขนาดนี้นะสำหรับเจ้าเอ่อชิโนซูเกะนะครับผมไปเจอคนไทยรีไปก่อน มาอันนี้ก็คู่ปรับเลยนะคู่ปรับ คู่ปรับนะเขายังใช้คาริสอยู่นะครับผมตอนนี้คือคาริสในทีมเล่นเองของ LUNGYUT นี่หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ แต่ไทกะนี่ยังอยู่นะไทกะนี่ยังอยู่ยงคงกระพันอยู่ทนยืนนานนะครับผมสำหรับ เจ้าอุลตร้าแมนไทกะโอเคครับผมเอากลับทีมครับผมมากลับบ้านเรานะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนไทกะนะทุยอุลตร้าแมนไทกะนะครับผมไม่ใช่อุลตร้าแมนไทกะนะครับไปครับผมจังหวะนี้มาดูอุลตร้าแมนไทกะ combo หน่อยครับผม combo ฉีดแรงกับอ่า ชิโนสุเกะนะโอ้โหครับคือมันยืนอยู่ใกล้ๆกันและ buff ถึงกันด้วยนะครับผมโอเคนี่ฮะดูครับ แค่ตีธรรมแรงที่ทุยแค่ตีธรรมดาก็แรงแล้วอะครับแค่แค่ตีธรรมแรงอะไรกันครับเนี่ยโอเคครับผมไปฮะจังหวะนี้มา โอ้ดูฉีดดูฉีดแรงจัดๆนะโอ้โหอะไรเนี่ยชิโนสุเกะแค่ยืน buff skill หนึ่งก็คือแบบโกงแล้วอะครับ โอ้โหครับผมออก skill ทูทีทีเลยนะครับผมออก skill แบบรัวจัดๆเอ้าตัวบินของใครเนี่ยมาช่วย LUNGYUT ครับผม ดูครับฉีดโอ้โห ฉีดล่างฉีดบนครับโอ้โหฉีดดีไม่ฉีดซ้ายฉีดขวาด้วยนะฮะโอเคมาฮะจังหวะนี้โอ้โหชิโนสุเกะ love love เลยครับผมเก่งจัดนะ โอ้ยเก่งจัดเลยโอเคครับผมไปฮะจังหวะนี้ดูชิโนสุเกะครับโอ้โหใส่ตูดยืนตีธรรมดาครับผมยืนตีธรรมดาเน้นๆครับโอ้ดูดิดูดิดูดิยืนตีธรรมดาเน้นๆแล้วก็ฉีดไปด้วยครับโอ้ยตีลึกจัดๆเลยฮะจังหวะนี้มา มาเรามาฟาร์มฟาร์มที่หน้าป้อมโอเคเปลี่ยนทีมหน่อยแล้วกันเอาเจมมืดมาเสกหน่อยเจมมืดมาเสกหน่อยเสกเสกหน่อยเจมมืดครับผมมามามา โอเคไปฮะทีนี้ชิโนสเกะบอยต่อเลยนะครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าการฟาร์ม skill หน้าป้อมของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงยืนอยู่ทนอยู่ยงคงกระพันหรือเปล่านะฮะโอเคเริ่มดันทีละนิดนะดูครับผม ความโกงของชิโนสุเกะนะครับผมในรอบนี้จะเป็น combo คู่ระหว่างชิโนสุเกะกับไทกะครับโอ้โหดูครับ ดูฮะสังเกตนะครับผมฉีดล่างฉีดบนนะครับผมกระโดดฉีดล่างกระโดดฉีดบนนะครับผมอือหือก็คือแบบแรงจัดๆเลยนะ โอ้ my god เก่งเกินนะครับผมไปฮะจังหวะนี้โอ้โห ดูครับคือไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผมคือมันเก่งทุกที่คือมันเก่งนะครับผมดูฮะ โอ้โหให้ภาพมันบรรยายก็แล้วกันนะครับผมดูครับผมดู เราไม่ต้องทำอะไรมากนะ โอ้โห ดูครับดูดูแล้วตัวไอ้ สล็อตนะครับผม ไอ้ตัวที่มันปล่อยตู้สล็อตชื่ออะไรนะโคนี่ โคนี่ถ้าว่าโคนี่ถ้าวันไหนก็ stun นะครับผมเจมมืดก็เสกหิน คือโคตรป่วนครับบอกเลยแบบ คือ Ranger รอบนี้คือแบบแจ่มมากๆนะ ผมค่อนข้างชอบที่มัน cooldown น้อยนะ skill สอง cooldown ห้าวินาทีนะฮะ โอเคเรียบร้อยไปแล้วผมคือชนะแบบง่ายๆเลยนะ โอ้โห ปกติผมจะตึงๆนะเล่นกับคนนี้แต่นี่คือแบบชนะแบบง่ายๆเลยนะครับผม เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการทดลองเจ้าชิโนสุเกะนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าโหดมากๆเลยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดเลยอย่าลืม กดกระดิ่ง <laughs> คิดอะไรนานอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมไม่พลาด stream สดทาง YouTube ของ LUNGYUT นะครับผมกดกระดิ่งไว้สำหรับใครที่ไม่แจ้งเตือนนะกดยกเลิกกระดิ่งไปก่อนแล้วกดกระดิ่งใหม่มาอีกครั้งนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าชิโนสุเกะนะครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย